สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมของ Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า เอ้ย ชื่อว่าอะไร
Dandy's World
เออ นั่นแหละ ซึ่งนะฮะของ map Dandy World เนี่ยเหมือนจะว่าจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาใช่ไหมทุกคน ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยจะเป็นอัปเดตวันคริสต์มาสฮะ ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยโคตรดีเลยเลย คือแบบตอนนั้นใช่ไหมมันควรที่จะอัปเดตตอนที่วันที่ 25 ใช่ไหมทุกคน แต่แม่งมาอัปเดตอะไรวันนี้วะ คือวันที่ 11 โอ้โห โคตรดีเลย คือแบบปีใหม่มาแล้วมาเพิ่งอัปเดตนะทุกคน ซึ่งนะฮะเรามาอยู่กับน้องของเรานั่นเองนะทุกคน เจ้าตัวของตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะฮะ ซึ่งไอตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันใช่ไหมทุกคน ซึ่งไอตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันนะ ซึ่งมันก็จะต้องมี quest ที่มันต้องทำนะฮะทุกคน ซึ่ง quest แต่ละ quest เนี่ยก็จะมีความ ยากที่แตกต่างกันออกไปนะทุกคน ซึ่งนะฮะเหมือนว่าอัปเดตนี้เนี่ยจะมีไอ้เจ้าตัวของ coin หรือเงินเข้ามาใหม่ ดังนั้นนะฮะเดี๋ยวเรานั้นจะไปลองเก็บกันดูดีกว่า ว่าไอ้อันเนี้ยมันหาจากไหน มันน่าจะหาจากด่านทั่วๆไปเหมือนไอ้น้ำหมึกอะไรทุกคน งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่านะฮะว่าเรานั้นนะฮะจะมีตังค์พอที่จะซื้อไอ้ตัวใหม่ได้หรือเปล่านะฮะรู้สึกในวันนี้นะฮะจะมีไอ้เจ้าตัวของตัวอะไรวะเนี่ย แบบเปลี่ยนด้วยนะฮะเป็นวันคริสต์มาสโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
โอ้เราเดินเราอืดมาก
ปกติตัวแม่งก็เดินช้าอยู่แล้ว เมื่อไหร่มันจะมีเลือดซี่หัวใจสักทีมันจะมีสักตัวไหมอึดอึดเลยอะแบบ
อัปเดต
50หัวใจ
อัปเดตอีก10 ปีข้างหน้า
โอ้โหด่านแรกมาก็เกลือเลย
เนี่ย
โอ้ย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 ตัวอะไรนะ
อะไรอ่ะ
น่ากลัวสยดสยอง
มีไฟด้วยน่าจะกวาง
วางเดินได้
กวาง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 กับใบนี่
ถ้ามันเดินมาทางนี้มันจะกวนตีนเรามากโอเคมันไม่เดินมา
อ๋อใช่กวางจริงด้วยกวาง
เก็บฮะ เราก็ยังไม่เห็นที่จะได้เจ้าตัวอ๋อนี่ไงมันอยู่ตามแมพครับทุกคนตอนนี้เราได้ไปอยู่ที่3อันแล้ว
เรามีขีดหมด
โอ้โหโคตร
อ๋อ
โกงเลย
ทำเครื่องแล้วมันก็ได้เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่ได้ประมาณ5
ชิปละ
ไบรนี่มาไบรนี่
มันตัวนั่นไม่ใช่เหรอไอไฟชื่ออะไรนะ
โคมไฟก็ไบรนี่ไงไบรนี่โอ้โหแล้วไม่
หมา2ตัวเลย
แล้วเจอไฟสองตัวเลยเนี่ย
เราก็เห็นอยู่แล้วเราจะเกลียดทำไม
เปิดไปก่อน
เราตามหาเครื่องก่อนอ๋อนี่ไงเจอละ เฮ้ยรู้สึกว่าจะเจอเฮ้ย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 พี่ชาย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 ทำอะไรพี่ชายทำอะไร พี่ชายทำอะไรพี่ชายทำอะไรไปเลยเฮ้ย ไปแล้วไปดูแล้วดีนะมันไม่มี skill พิเศษมันแค่วิ่งไล่เฉย
เนี่ยมันได้ทีละหนึ่ง โอ้
ฟันได้ทีละหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ตายห้าเลยเนี่ยฟาร์มเป็นชาติแน่เลย
แล้วก็เลยเรามีแค่อันเดียว
โอ้ได้ทีละหนึ่งจริงด้วย
แกนหีออนไลน์
มันวิ่งมาแล้ว นั่นแหละเออแหละโอ้ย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 ทำอะไรอ๋อ ถ้ามันเห็นตัวเราเราก็จะได้เว้ย
มานี่มานี่
เราได้เหมือนกันถ้ามันเห็นตัวเราอะ
ได้ได้จริงด้วยได้หนึ่ง
เออ ฟาร์มแบบนี้ดีไหม
โอ้โหแล้วแม่งได้ทีละหนึ่ง
ฟาร์มอย่างน้อยมันก็ได้แล้วกัน แล้วคือโคมไฟมีแค่ห้องละ1 อันเหรอไอ้ 3 อันอะ
น่าใช่ใช่ใช่
แล้วผมเรียกโคมไฟอย่างเดียวด้วยนะมันคือที่แขวนวันคริสต์มาสนะฮะไม่รู้มันชื่ออะไรอะ
เดี๋ยว เอาไปก่อน
โอ้ยได้ไงเจออีกอันนึงเก็บทันไหมวะเก็บไปทันแล้วไปเถอะ
ทันต่อไป
โอเค เฮ้ย แม่ชอบเดินมาตรงลิฟต์ด้วยนะประเด็นไหนตัวตอนที่มันจะหมดเวลาเนี่ย
แล้ว
โอ้โห
คำแนะนำโอ้ยเงินไม่พออีก
โอ้ย
แล้วมาตอนต้นใครจะ ต่อไป
เอ็งช่วยสร้างแบบ
ตัวอะไรอ่ะ
คือมันเอ็งช่วย
ไอ้กวางอีกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เราไม่ดูทางแถวนี้ก่อนเหรอเปิดมีที่ปั่นมีเทปด้วยเก็บมาก่อน
เราไป
โอ้สวยละ รู้สึกว่ามันจะเดินมาแถวๆนี้
ได้ปะวะ กวางปะวะ โอ้ยเจอตัวอ๋อไอ
อ๋อนี่ไง
ตัวอะไรวะมันเรียกว่าตัวอะไรอ่ะไอ้มันคือไอ้คุกกี้อ่ะ
ฮะเฮ้ยสวยแล้ว สวยแล้ว
ใช่คุกกี้
คุกกี้เดินได้ โอ้วิ่งช้ามาก มันวิ่งช้ามากเอ้ยแต่มันไม่ค่อย
หลบยาก
ไม่คือมันเห็นตลอดเว้ยมัน เนี่ย เฮ้ย
โอ้ยตรงนี้มี3เครื่องเลย
เฮ้ยมันวิ่งไล่ตลอดช่วยด้วย น้องเฮ้ยน้องมันวิ่งไล่ตลอด
โอ้ยแล้วเราก็ตายแล้วเป็น
มันไม่หยุดด้วย คือแบบหลบประมาณ 3-4 วิมันก็ยังวิ่งไล่อยู่อ่ะ
อ่ะแกผีออนไลน์
เนี่ยมันจะวิ่งไล่อยู่เลย
ลอง ยอมโดนตีไปหนึ่งหัวใจแล้ววิ่งเลย
เนี่ยมันจะวิ่งไล่อยู่เลยเนี่ยอ๋อโอ้โห
เอารอดแล้วรอดแล้ว
6-7 วิอะว่ามันจะ
แล้วเราจะโดนไหมเนี่ยเรา
เลิกไล่ ไอตัวนี้ไล่หนักมาก แต่มันวิ่งช้าคืออย่าให้มันเห็นนะเห็นปุ๊บแม่งไล่ตลอดเลย หลุดยากจัดอะคือแบบ
เออโอ้ยเกือบ
เกือบแล้วเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันเดินมาพอดีแล้วมันเดินทางอื่น
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยละ
เกือบโดนไล่
ไอมันชื่ออะไรวะไอตัวอะไรนั่นน่ะ
บอลโง่
เออนั่นแหละ มันเดินมาทางนี้วะ เฮ้ยเจอแล้ว
นี่แหละนี่แหละ ไปเลยไป
โอ้
รอด
ด่าน2ชิวๆเจอตัวใหม่โคตรง่ายเลย ไม่มี
อันนั้นไม่เพิ่มโอกาสไฟเปิดไอ้ไฟปิด
จะส่อง อ๋อใช่เหรอ
เพิ่มโอกาสไฟปิด เนี่ยเพิ่มแสงสว่างได้แล้วพอเราเลือกอ่ะมันจะไฟมันจะดับทันทีเลย
เออ
เคยเจอมาละ10-20 กว่ารอบแล้วนะ
ไปกันต่อ
เราชื่อมันเปลี่ยนใหม่ไหม
อุ้ยเจอแล้วนั่นไง
ห้องนี้มีตัวเดียวเอ้ยสองตัวแต่ตัวไม่รู้
เก็บได้3ถ้าปั่นได้1ถ้ามันเจอตัวเราได้1โอเคใช่เหรอ
มันเจออีกแล้วใช่ใช่ใช่นู่นไง
ทำไมมันเจอบ่อยจัง
นู่นไงนู่นไงมันเดินมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ชิบหายแล้วมันเดินมา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเดินมา
วิ่งดิครับรออะไรล่ะ ไปทางอื่น
เดินเก็บอีกอันนึงอีกอันนึง
อ๋อนี่ไง เก็บ
ขอไปปั้น
มีสิตอนนี้มี19โอ้โหอยากจะรู้อ่ะมันมาแล้วมันกลับมามันกลับมามันกลับมา
ขอปั้นขึ้นนี้ก่อน
ดีนะไอตัวนี้มันพุ่งไม่ได้ถ้ามันแบบมันพุ่งมา
ได้
ไอคอสโมอีกแก ไอตัวนี้แม่งมาโคตรบ่อยอ่ะ อย่าให้มันเดินมาทางนี้ไม่อย่างนั้นแม่งโคตรฉลาดอ่ะบอกเลย
มันเดินมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ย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 
วงแตก แตกแล้วหนึ่งใจ
แม่เลี่ยมจัด ไม่ได้ดูทางนั้นซะด้วย ย่าเดินมาทางนี้น่ะ ไอเจ้ากวางเดินได้มันไปหาทางน้องแล้วอ่ะ โอเค อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอที่ปั้นละ ปั้นเลยอย่างเงี้ย อุ้ย
ไป
โอ้โหทางนู่นน่ะ บ้านห้าตกใจ
อุ๊ยอย่าไม่นะไม่นะ โอ้ทำไมมันคนโดนวะเนี่ย
19 วิเอ้ย
เราไม่ทันว่ะ
กินทุกอย่างที่กินได้ตอนนี้
ตอนนี้เราหมดเลยอะ โอเครอดละ
เร็ว
เมื่อกี้ถ้าฟิว
เฮ้ย อุ้ยนึกว่าไม่มา อุ้ย
กล้องยาโอ้เรา
ซื้อเลยอย่างเงี้ย
เป็น main character อีกโอ้
ทำไม
มันมีสองหัวใจไง
เออใช่โดนต้องกินเลย
ถ้าโดนก็ต้องกิน
โอ้โหดักหน้าเลย
จ้า
ตัวอะไรวะนะ โอเคไม่มีใครอยู่ ไปได้ ทางสะดวก
ชั้นสี่รอดแล้วจะได้ไปชั้นห้าดูซิมันจะเจอหมาไหม
ไม่น่าเจอใช่ไหม โอ้ยด้านไหมว่ะ
อุ้ยด้านไม่ว่า
พร้อมกับไอตัวใหม่
กวางกวาง
แล้วก็ไอตัวชิบหายแล้ว
ไอ้กวางกวางกับไอ้
อุ้ย
เรียกว่าปีนกวาง
รู้สึกว่าด้านไหมมันจะมีไอโคมไฟเยอะหรือเปล่า
ว่ายปีน เจอแล้วตรงเรามีไอ้โคมไฟไอ้นั่นไอ้
อ๋อนี่ไงเจอละอ่ะจะไป แล้วที่ใหม่ก็จำทางไม่ค่อยจะได้ทางมัน
มัน
จุกจักจิกจักอยู่นั่นแหละโอ้ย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 
โอ๊ย
แม่อยู่ข้างหน้าสองตัวเลย
เราเครื่องก็แบบกระจายตัวกันหมดเลยตรงนี้มีสามเครื่อง ห้าลิฟต์อีกเครื่องหนึ่ง
พอดีเป๊ะ
ว้าว
โอ้ย โอ้ย มานี้มานี้ โอ้โหแล้วทางประตูซะด้วย
ทางมันชอบดู
มันเห็นนะมันจิบหายไปวอด แล้วประเด็นเดินช้าด้วย
แล้วประเด็นคือแบบเราเดินสองแล้วโดนสโลว์โอ้ยเรา
โอ้ย
โดนกวางไล่ อ้าวเราคือโดน
อ้าวมันไล่ไม่ทันอ่ะมันกากไงมันฟางกาก มันก็โตกะโหลก
เดี๋ยวนี้กุ้งหายาก
เออไม่ค่อยเจอเลย เจอน้อยมาก
โอ้ เราแบบสโลว์แล้ว เราสโลว์แล้วเจอกวาง
มาดิตามมาตามมา
เข้ามา
โอ้ยหยิบมันเข้ามาเอ้ย เข้ามาเอ้ยแล้วอยู่อะไรตรงนั้นล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้แล้วแม่งค้างแล้วแม่งกระตุกแล้วแม่งหยุดอ่ะ
<laughs> ทำอะไรโอ้ย
ยาย
เอ้ยซื้อไม่ได้ ไม่พอขาด2 อัน
ไม่มี
โอ้ชิบหายแล้ว
เออ เออตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ โอ้น่าจะเป็นตัวหายากว่ะไม่น่าใช่เดี๋ยวก่อน
อุ้ยเชอรี่เชอรี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่หมา หมาที่เราอยากเจออ่ะ
มันมาตรงไหนวะ
อุ้ยไม่ใช่
ชิบหายแล้วตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะ
ตัวใหม่ซะด้วย
ตัวอะไรวะเนี่ย
มีตัวใหม่ เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันอ่ะ
ก็มีลูอี้
โอ้ยโอ้ย เหลี่ยมจัด มันเข้าไปแล้วอะ
ไปละไปละไปละ ออกไปหาอุ้ยตรงนี้มี ฟิวตรงนี้มี
โอเคมา
ออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อมันตามเสียงมันตามเสียงระวัง
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
คือเราเก็บของมันตามเสียงเว้ยเราต้องระวัง ตกใจตกใจน้องตัวเอง
เรานึกว่าเราจะเจอหมาละตอนแรกเรานึกว่าไม่
ว้าย
เรามาหาเราทำไมเราการซ่อนตัวน้อย
ไปเลยไปเลยเรียบร้อย
เอ้ย เราการซ่อนตัวน้อยแล้วมันวิ่งเร็วอ่ะ
อุ้ยห้า
อุ้ยแล้วการโจมตีมันแม่งดีมาก
ตามบอกวะไม่ตามแล้ว
อุ้ยแล้วแม่แบบ คือวิ่งเร็วมาก ว้ายทำไมต้องเดินมาเอาดีรอดแล้วเรา โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปปั่น
ไม่รู้ มันอยู่แถวนี้กันอะ
มันมาจะดูให้ไอ้ตรงนี้มีสองเครื่อง
ยกเว้นมันจะมาทางพี่นะ
ดูก็ดูเอาแล้วกันครับ
ไม่รู้ว่าเราปั่นเสร็จมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่า
ไม่มันไม่ได้ยิน ว่าเราปั่น
แล้วเมื่อกี้มันวิ่งมาเลย
เราเก็บของไง
เก็บไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้เจ้าสีแดงๆอ่ะ
ใช่ใช่มันตามเสียงมันมาออกออก ออกมันมา ออกไปเลยออกไปเลย
ว้ายสองตัวอยู่ตรงนี้
มันไม่ตามฟิวมันไม่ตาม ตัวนั้นตามแต่ ตรงนี้มีเครื่องหนึ่งมาทำเลยตรงซอกเล็กๆแล้วตรงนั้นคืออันตรายโคตรอ่ะนะ
ตรงไหน ไหนซอกเหล็กอ๋อโอ้โห
ตรงนั้นคือโคตรอันตรายอ่ะ มีโอกาสโดนมองเห็นแบบ100%
คือ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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 
เฮ้ยตรงนั้น เราต้องไปฟางไหนดี
ทางนู้นทางนู้นไป
แกนผีให้
ว้าว
เดี๋ยวมันอยู่ตรงนั้น
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เลย โอ้โหแล้วไม่เดินอย่างนี้ เดินอย่างนี้ไปดิครับรออะไรล่ะ
อุ้ย stamina เราหมด
มาเร็ว
ฟิวช่วยไล่หน่อย
อันนี้ อ้าวอีห่าเอ้ย
อายอ่ะ
แล้วตอนนี้แบบเล่นมาตั้งแบบนานอยู่นะแต่คือแบบได้แค่ไอได้ไปแค่43อันอะ
อ๋อไอตัวนั้นไง
ตัวนี่แหละตัวนี้มันไอ้ที่หูได้ยากๆเนี่ย
โห
ดูค่าสเต็ปสุดหูโอเคนะฮะรู้สึกว่าในคลิปนี้นะฮะเราจะเจอเจ้าโคตัวของตัวใหม่มาเยอะเลยคือแบบมีตัวใหม่3ตัวที่เราเจอนะฮะมีบอสด้วยนะฮะ ตัวนั้นแม่งโคตรจะอันตรายแบบ ยากมากคือสู้ยากจัดๆนะฮะ โอเคฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะฮะเราจะมารีวิวเจ้าตัวของกวางกันนะฮะทุกคนซึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เฮ้ย ทำไรอยู่